ครับก็ สวัสดีครับมา อัปเดต รายวัน สำหรับคลิปนี้ก็เป็นวันที่ 21 นะครับ ก็หลังจากที่เรา เอาผลไม้เอายาไปให้นะแล้วก็ติดกล้องไว้แล้วก็ตามไปดู นะพอวันรุ่งขึ้นเราก็ เข้าไปดูว่าเขากินผลไม้ ที่เราให้ไว้หรือเปล่านะแล้วตัวเขายังอยู่บริเวณนั้น ไหม ถ้าอยู่เราก็จะ เสริม ผลไม้แล้วก็ยาเข้าไปอีกนะ ผลไม้ก็มีทั้งกล้วยสุกทั้งขนุนสุก ส้มโอกระท้อนมะขามเปียกกะปิ ก็ปรากฏว่าตามหาไม่เจอนะ ช่วงเช้าเนี่ยเราตามกันครึ่งวันเลยไม่เจอนะก็เลย ย้อนกลับไป เก็บกล้อง แล้วก็เก็บผลไม้กลับขึ้นรถ <coughs> เพื่อที่จะไปตามหาเขา ยังจุดอื่นที่คาดว่าเขาจะไป วันนี้ก็ออกมากัน15นายนะมา ตามหา พอไม่เจอก็ต้อง ไป ตั้งหลักกันใหม่ นะครับไปรวมพลกันยัง <coughs> อันนี้ก็เป็น อาหารเสริมซึ่ง ร้านตากฟ้าสังกพันธ์ ของแท้ได้ จัดมาให้นะครับมาสนับสนุนทีมงานของเรา นะ ก็ใช้เวลา เดินเท้านะครับเดินเท้าแกะรอยจากครั้งสุดท้ายที่เจอเมื่อคืนนะจากนั้นก็ เดินเท้าตามรอยเขาเบามากนะหารอยยากมากนะก็ตามมาจนเจออยู่ที่ซอย2ซอย2บ้านไร่ป้านะตรงนี้อยู่ท้ายดงมันที่เขากินประจำนะก็ <coughs> เดินจากจุดที่เราแกะรอยมาก็ไกลพอสมควรนะครับเดินเท้ามาเดินมาเกือบจะชนเขา นะเพราะเขาหลับอยู่มันก็เลยไม่ได้ยิน พอแงะมาก็ <laughs> เอาเจอแล้วพอเจอแล้วเราก็ ปล่อยเขาจากนั้นเราก็หยุดภารกิจออกไปกินข้าวกัน ห่างจากจุดที่เขาอยู่ก็ประมาณสักกิโลหนึ่ง ออกไปกินข้าวเพื่อปล่อยเขาพักผ่อนให้เต็มที่ หลังจากกินข้าวเสร็จ แล้วก็ บ่ายโมงกว่าๆเราก็ออกมาอีกทีนึงเพื่อ เอาอาหารมาให้ <coughs> ก็ เข้ามาเขาก็ยังอยู่ที่เดิมนะแม่เขาจะนอนเป็นหลักส่วนลูกก็หากินไป อันนี้ก็ วันที
อืม
่ ประมาณวันที่3กรกฎาคมนะครับคุณหมอติดต่อมาแล้วว่าวันที่3กรกฎาคมจะเข้ามาอีกรอบหนึ่งชุดทีมของคุณหมอจอย เห็นว่าบางทีคุณหมอล็อตอาจจะเข้ามาด้วยนะครับ เพื่อที่จะมาตามดูอาการ ก็อีก10 กว่าวันนะครับ ดังนั้นช่วงนี้เราก็จะต้องตามเข้าไปเรื่อยๆดูเข้าไปเรื่อยๆประเมินอาการแต่ละวันแต่ละวัน แล้วก็ส่งรูปเข้าไปรายงานให้คุณหมอท่าน ได้ดูนะครับได้วิเคราะห์วินิจฉัย ว่าจะ จัดอะไรมาให้เขาบ้างจะรักษาเยียวยาเขายังไงจะช่วยเหลือเขาได้อย่างไรบ้างนะ
ไม่ถึงอะ
เราไม่ใช่หมอเราดูเราไม่รู้เรื่องหรอกนะเพียงแต่ว่าเราเห็นเขาเป็นอย่างนี้เราก็ต้องบอกคุณหมอไปคุณหมอก็จะได้วิเคราะห์วินิจฉัย ช่วยกันไปนะ นี่ก็เป็นลักษณะของการ พักนะครับของแม่นะเอาหัวดันต้นไม้ประคองตัวไว้แล้วก็หลับอยู่ตรงนี้นานนะครับเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลย ตรงข้างหน้าเขาก็เป็น สับปะอะไรส้มโอยัดไส้ด้วยวิตามิน B คอมเพล็กซ์นะครับ เราก็ไม่ได้ให้เขามากทีเดียวนะก็เอามาทีละ5ลูก5ลูกเนี่ยที่กองขาวๆอยู่เนี่ย เป็นส้มโอที่เราหวังดีนะปอกเปลือกให้ แล้วก็ยัดยาไปให้เขาแต่จริงๆลืมไปว่าไม่ควรปอกเพราะว่าโดยธรรมชาติเขากินเดี๋ยวเขาเหยียบกินเองเหยียบปอกเองกินเองแต่เราหวังดีว่า ใส่ยาแล้วเขาหยิบแล้วโยนเข้าปากได้เลยนะ สังเกตนะครับท่านดูการกินน้ำ กินยากนะแม้แต่น้ำยังกินยาก ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยเขาจะเอางวงดูดน้ำแล้วก็ยัดเข้าไปในคอแล้วพ่นเข้าไปทีเดียวนะแต่ตัวนี้กินยาก ก็ดูกันไปนะครับก็เห็นอะไรก็ดูกันไปส่วนใครที่อยากจะ บริจาค หรือช่วยเหลือ แม่สร้อยทองเนี่ยให้ติดต่อไปโดยตรงที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะครับ ย้ำว่าเป็นให้ติดต่อไปที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นจุดกำลังพลนะ กำลังพลที่จะ แบ่งงานกันผลัดเปลี่ยนกันมาออกมาเพราะว่าถ้าจะเป็นคนชุดเดียวเนี่ยคงลำบาก นะท่านหัวหน้าราชสิทธิ์ท่านก็จะสั่งงานให้ว่าวันนี้ทีมไหนมา หรือว่าลูกทีมเขาก็จะแบ่งกันเองว่าแต่ละวันใครจะออกมาบ้างนะ เพื่อที่จะมาตามดู ดังนั้นถ้าจะเอาสิ่งของไปบริจาคหรือว่าจะเป็นเงินเป็นทองอะไรก็แล้วแต่นะให้ติดต่อไปที่ท่านหัวหน้าราชสิทธิ์เลยนะจะเป็นการดีที่สุดนะครับ อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นศูนย์รวมอยู่แล้วแล้วก็เป็นจุดกระจายกำลังพลในแต่ละวันนะ ว่าใครจะออกมาแล้วก็จะขาดเหลืออะไรเดี๋ยวท่านก็จะเป็นผู้จัดการให้นะครับ เพราะว่าท่านก็ใกล้จะเกษียณแล้วดังนั้นท่านก็ พยายามทำดีที่สุดละ ชีวิตก่อนการเกษียณนะอีกแค่ไม่กี่เดือนก็จะต้องอำลา ชีวิตราชการแล้วดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องพวกนี้ ท่านทำเต็มที่เราก็ เห็นท่านลงหน้างานเองนะมันก็ประทับใจนะ คนระดับหัวหน้า ออกมาลุยงานลงหน้างานเองเนี่ยมันก็เป็นสุดยอดคนละ นะครับ ทีนี้ก็มาดูไอ้สร้อยทองของเราเนี่ย อาหารที่วางอยู่ข้างหน้าเนี่ย จริงๆอ่ะมันกินมันถ้ากินเนี่ยเขาหยิบยัดเข้าปากได้เลยเพราะว่าเรา เหมือนกับประเคนใส่ถาดวางไว้ หน้าแล้วแต่ไม่แตะเลย นะไม่แตะไม่กินเลย อันนี้ตื่นไอ้ด้านซ้ายมือที่เห็นเลี่ยมๆเนี่ยไอ้เจ้าป่องน้อยเขาไปขุดไว้ทำสไลเดอร์เล่น นะจากคลิปที่แล้วนะถ้าใครดูคลิปที่แล้วก็จะเห็นเจ้าป่องน้อยพอดีมันถ่ายด้วยโทรศัพท์มันมืดนะโทรศัพท์มัน เริ่มเสียแล้ว มันหล่นบ้างอะไรบ้างหน้าจอหลุด ซ่อมก็ เอาเรื่องอยู่ มันเสื่อมคุณภาพเพราะมันใช้มาเป็น10 ปีแล้ว เนี่ยย่องมา ไอ้ป่องน้อยไอ้ตัวแสบ <laughs> ย่องกะจะมา แย่ง ที่เจ้าป่องน้อยหยิบนั่นก็คือส้มโอที่เรายัดยาไปแล้วนะ สรุปแล้ว เนี่ย ส้มโอยัดยาเนี่ยเจ้าป่องน้อยกินเกือบหมด แม่ไม่ได้กิน แต่ก็โอเคนะครับถึงแม่ไม่ได้กินก็บำรุงลูกไป ลูกก็ได้รับวิตามินบำรุงแข็งแรงไปเรื่อยๆโตวันโตคืน เพื่อที่วันหนึ่งข้างหน้าก็จะได้ใช้ชีวิตตามลำพังได้ นะแต่ถ้ามีอะไรขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวทาง กรมอุทยานเขาก็คงจะจัดการเองว่า จะเอาเจ้าป่องน้อยไปไว้ที่ไหนนะไปอยู่กับโขลงไหน ยังไงเขาก็เป็นช้างป่านะครับก็คงต้องให้เขาอยู่กับธรรมชาติของเขาไป เนี่ยกินกินตลอด ไอ้ที่กองอยู่3ก้อนขาวๆข้างหน้าแม่เขานั่นก็คือ ส้มโอที่ยัดยาไว้แล้ว ด้วยความหวังดีที่จะให้เขากินง่ายๆก็เลยปอกเปลือกไว้ให้เลย แต่ก็ไม่กินนะยืนดูเฉยๆกินอาหารได้น้อยมากนะครับกินอาหารได้น้อยมากนี่สัตว์อีกแล้ว กินทั้งวันบำรุงโอ้โห นี่ขนาดเราปอกให้แล้วเขาก็ยังปอกอีกรอบนะ นี่ก็คือ ได้รับการสอนแล้วจากแม่ว่าวิธีการกินอะไรกินยังไงนะครับ ดังนั้นเขาก็เริ่มที่จะเรียนรู้ในการหาอาหารกิน ก็ใช้ชีวิตรอดได้นะครับเขาก็ใช้ชีวิตถ้าเขาอยู่ตามลำพังเขาก็คงจะใช้ชีวิตรอดได้แต่ว่า น่าจะอยู่ เขาคงไม่เข้าป่า ถ้าเขาอยู่ตัวเดียวเนี่ยเขาก็คงจะหากินตามหมู่บ้านเพราะแม่เขาพาหากิน ในหมู่บ้านตลอด <laughs> นี่คือนิสัย <laughs> ชอบโยนอะไรต่ออะไรขึ้นไปบนหัว ตกมาเดี๋ยวก็เก็บใหม่กินตลอด แต่แม่เนี่ย งวงแตะอยู่กับ ผลไม้แต่ไม่กิน นะ ยืนดูวันนี้ก็ไม่กินเลย